ครับมากองหน้าก็เมื่อวานก็พ่นในกระบะนะครับกับบิ้วในประตูในขอบประตู ตรงที่เขาเหยียบเขาขึ้นนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการประกอบนะครับทีนี้ ใส่มือปงมือเปิดบันไดบันไดโลบงโลบาครับคนประกอบก็น้องนนท์ผมครับน้องนนท์ผมแอบแอบอยู่ฝั่งนู้น ก็เก็บงานก็น่าจะสักสามวันนะครับประกอบเช็ครายละเอียด อาจจะได้ ส่งรถนะครับ นี่ครับก็ประกอบพวกเนี้ย อ้าวใครมาหลบอยู่ใต้ท้องรถนี่น้องนนท์เหรอน้องนนท์มานี่พี่ช่างแหลมถามหน่อย เร็ว นี่ครับ ก็ตั้งประกอบทีนี้ก็ช่างแหลมก็จะมา เริ่มจ็อบใหม่กับจ็อบนี้นะครับ คันนี้ก็เก็บรอบคันนะครับเปลี่ยนเป็นสีเทานะครับ จากสีบอลเทาเป็นเทานะครับเดี๋ยวก็รอดูกันนะครับเดี๋ยวนะมาคุยเรื่องคันนี้กัน นี่ครับรถสูงนะคนประกอบก็ตัวสูงสูงนะครับ นี่ครับคนประกอบผมดูว่าไปแอบเข้ารถแล้วตลกนะน้องนนท์ผม ครับก็เก็บงานประกอบครับสักสามวันก็จะเสร็จนะครับ ดูช่วงล่างเขา ดูครับขี้เล่นนะน้องนนท์ที่ช่างแหลมถามหน่อยจะประกอบกี่วันถึงจะเสร็จนี่
วันเดียว
วันเดียวเอาจริงๆแต่ว่ากันชนยกคนเดียวนะกันชนไอ้กับไอ้พวกบันไดเขานะที่ไม่ยกช่วยนะ นะครับกำลังใส่คิ้ว ตรงที่เขาห่างๆนี่ก็ ติดกาวให้เขาหน่อยนะ ครับเพราะว่ารถเขาเก่าแล้วมันก็ต้องได้ใช้กงใช้กาวติดบ้างนะครับพวกคิ้วพวก ยางเขา นะครับเดี๋ยวน้องนนท์ประกอบ ตะกี้น้องนนท์พ่วงแบต แบตก็หมดนะจอดนานเกิน พ่วงแบตก็สายแบตสายพ่วงขาดใช่ไหมน้องนนท์ หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆเดี๋ยวรถเขาพัง นะครับช่างแหลมก็ไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจ็อบใหม่กันเลย